เรื่องผึ้งตัวต่อและแตน ในโพรงไม้แห่งหนึ่งเป็นที่กักตุนน้ำผึ้ง ซึ่งตัวต่อประกาศว่าน้ำผึ้งทั้งหมดเป็นของพวกมัน ฝ่ายผึ้งก็มั่นใจว่าขุมทรัพย์เป็นของพวกมันต่างหาก การถกเถียงลุกลามใหญ่โตจนดูเหมือนว่าเรื่องราวไม่อาจยุติลงได้โดยปราศจากการสู้รบ ท้ายที่สุดด้วยความมีเหตุมีผลของทั้งสองฝ่าย พวกมันจึงตกลงว่าควรมีผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินในเรื่องนี้ พวกมันจึงนำความไปยื่นต่อสแตน ซึ่งเป็นผู้คงความสันติในป่าแถบนั้น เมื่อผู้พิพากษาเบิกความก็มีพยานมากมายให้การว่าพวกมันเห็นสัตว์ที่มีปีกบินอยู่แถวแถวโพรงไม้ดังกล่าวส่งเสียงหึ่งดังไปทั่วพวกมันมีลำตัวเป็นแถบลายสีเหลืองและดำเหมือนผึ้ง ทนายฝ่ายตัวต่อรีบยืนกรานทันทีว่าคำอธิบายนี้ตรงกับลักษณะของลูกความมัน พยานหลักฐานที่ว่าไม่อาจช่วยให้ผู้พิพากษาแตนตัดสินความได้ มันจึงเลื่อนการพิจารณาของศาลออกไปอีก6 สัปดาห์เพื่อขอเวลาคิดให้รอบคอบ เมื่อถึงเวลาพิจารณาคดีอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายต่างมีพยานเพิ่มขึ้นอีกมากมาย มดตัวหนึ่งยืนขึ้นให้การเป็นตัวแรก และกำลังจะถูกซักค้าน เมื่อผึ้งชราผู้หลักแหลมแสดงตนต่อหน้าศาล ข้าแต่ศาลที่เคารพมันเอ่ยขึ้น คดีนี้ถูกเลื่อนมา6 สัปดาห์แล้ว หากเร็วๆนี้ยังไม่มีการตัดสินน้ำผึ้งก็คงจะเอาไปทำอะไรไม่ได้ ข้าจึงขอเสนอว่า จงมอบหมายให้ทั้งผึ้งและต่อสร้างรวงผึ้งขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เห็นกันในไม่ช้าว่าน้ำผึ้งนี้เป็นของใครกันแน่ พวกตัวต่อประท้วงกันเสียงดัง ผู้พิพากษาแตนผู้ชาญฉลาดเข้าใจในพริบตาว่าทำไมพวกมันจึงประท้วงเช่นนั้น เป็นเพราะพวกมันรู้ดีว่าไม่อาจสร้างรวงผึ้งและใส่น้ำผึ้งเข้าไปในนั้นได้ ชัดเจนแล้วว่าใครที่สร้างรวงผึ้งและใครไม่อาจทำได้ สรุปว่าน้ำผึ้งเป็นของพวกผึ้ง ผู้พิพากษากล่าว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำ พุทธภาษิต อุฏฐาตากมเทยเตเยสุอปปมัตโตวิจักขโน สุสังวิหิตกมันโตสราชวสตุวเส ผู้หมั่นในการงานไม่ประมาทเป็นผู้รอบคอบจัดการงานเรียบร้อย จึงควรอยู่ในราชการ